การเดินทางของเรายังคงเหมือนเดิมนะคะ เราจะต้องเผื่อเวลา ไม่ได้เผื่อเวลาว่ารถจะติดหรืออะไร เผื่อเวลาว่าพ่อจะจัดกระเป๋าทันไหม
เป็นกูฟี่อ่ะ เหมือนปะ
กูฟี่
กูฟี่
แต่กูยังข้องใจผัวมึงเขาเป็นคนหัวสูงใช่ไหม
มึงก็นั่ง private jet มาใช่ปะ
เราจะถึงไหมโรงแรม เราเราไม่ถึง
รองเท้าห้าโลกางเกงเจ็ดโล เสื้อสามตัวก็ประมาณสิบโล รวมกันทั้งหมดประมาณยี่สิบโล
อยู่โรงแรมชื่อว่า เค วาย โอ อ่านว่าอะไร
เคียวเหรอ
เกี๊ยวเกี๊ยว
เคียว
เคียว
ซ่า
เอาผ้า ต้องใส่ขนาดนั้น
I know เขาไปข้างล่างแล้ว
ก็กูไปมา
แล้วก็กูไปมาอยู่เนี่ย เมื่อกี้ไปซูเปอร์เนี่ยได้ถ่ายอะไรมาให้บ้าง
I'm the Grab driver.
เดี๋ยว
เป็น Grab มึงเอามาเลยแล้วเอาข้าวมา
ก็มันอยู่ข้างในแล้วไง
เอาเหรอ
ไอ้ไข่เจียวไหมแล้วเพื่อน
มึงไม่รู้สึกเลยดูดิ
เปิดไม่ก็อย่าคีบซีทำให้นี่ไงอย่าบน
เพื่ออะไร เพื่อนๆนะคะ ทั้งสองคนก็ได้ไปถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณอลิชาแล้วก็คุณเจนนี่เทียนนะคะ ซึ่งเรานั้นลูกก็คือไม่เห็นอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่าอยู่ในรถประมาณ สี่สิบ นาทีแล้ว เพื่อรอพ่อคนเดียว การเดินทางของเรายังคงเหมือนเดิมนะคะ เราจะต้องเผื่อเวลา ไม่ได้เผื่อเวลาว่ารถจะติดหรืออะไร เผื่อเวลาว่าพ่อจะจัดกระเป๋าทันไหม สนุกแน่ อี พี นี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันไว้นะคะ กับต่างๆนานา Go to Niseko again and again พร้อมเถอะพ่อ อลิชาโทรห้ารอบแล้ว แว่นตาพ่อ มาแล้วค่ะ ถึงสนามบินแล้วนะคะ ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่เราไปนิเซโกะนะคะ แต่จำได้ว่าทุกครั้งเด็กๆก็จะตื่นเต้นมากๆ เรามากันทั้งหมดสี่คน รวมห้าคนสิ มีพิวด้วย ห้าคนเรามีทั้งหมดกระเป๋ากี่ใบคะ เด็กๆให้ถ่าย
สิบสอง
กระเป๋าเรามี ไปนับก่อนกระเป๋ามีกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
และ
เก้าอัน
เก้าใบ เป็นของเด็กดีเท่าไหร่ให้ทาย
สาม
สี่ คนเดียว สี่ใบ
หนูหนูเป็นหมู
เจอกันที่นิเซโกะ
ญี่ ปุ่นเย้
อ่ะ ปิดกล้องหน่อย หารู้ไหมว่า แอบใหญ่เลย แรปเปอร์ท่านนี้ ต้องเอาหมอนไปเอง เพราะอะไรคะ
หกผิด
ขอคิด เจอสมาชิกท่านแรก
มึง
โดนบ่นไปแล้วหนึ่ง
กูคิดว่าอะไรรู้ป่ะ
ใช่ครับ
เป็นกูฟี่อ่ะ เหมือนป่ะ
กูฟี่
กูฟี่
เอ้า และ special guest เปิดตัวหน่อย special guest คนนี้คือใคร
อลิชา
เขาจับพลัดจับผลูมาก หนึ่ง สอง สาม
แต่กูยังข้องใจผัวมึงเขาเป็นคนหัวสูงใช่ไหม
เขาเป็นกูฟี่ไง อีเจี๊ยบบอก อืม ไม่ร้อนเหรอคะ
โอ้โห มึง
ทำไมมึงมองหัวเขาจดตีนเลยนะไอ้เจี๊ยบเมื่อกี้นะ
มึงก็นั่ง private jet มาใช่ป่ะ
ขอไล่
นี่อายนะเนี่ยอายนะเนี่ยกูพูดเนี่ยอายนะ
เริ่มละเริ่มเดี๋ยวเริ่มปลดเดี๋ยวเริ่มปลด
ถึงแม้อายก็
มึง
ทีละชิ้น
ไม่ถอด
มึงมึงเสื้อก็หนา แต่ผ้าพันคอต้องมี กูไม่เข้าใจ
ชอบหวานก็น้ำน้อย ชอบไม่หวานก็เติมน้ำหน่อยค่ะ
โอ้นี่แสดงว่าดูรีวิวบ่อยนะคะเนี่ย
อืม
ลงเครื่องเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็มาถึงได้หลับกันเต็มที่มาก แล้วก็ถ้าไปดูนะคะทริป Japan ทุกทริป ลงเครื่องปุ๊บ สนามบินปั๊บ เด็กจะต้องวิ่งเข้า นี่เลยค่ะ ลอสัน คุณแอนได้อะไรที่ลอสันคะ
ข้าวปั้นนะคะ ชานมค่ะ
อ้าว คนนี้ได้เลยคะเนี่ย อ้าว คนนี้มาด้วยเหรอคะเนี่ย เพิ่งจะเห็นเลยนะคะเนี่ย ตายแล้ว ดูสินะ
ถามบอกว่า we have two cars and two drivers, correct?
ใช้วิธีไงคะ translate ไงคะ
นี่ไงคะกับหลานเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพิมพ์ถามว่า
เมื่อ เรา
two cars and two drivers,
ไม่รู้จะพูดคนญี่ปุ่นยังไง
correct?
โนล่า เราจะถึงไหมโรงแรม โนล่าบอกไม่ถึง
จริงเหรอ พี่นอถึงไหม
ถึงไหมลูก
เดี๋ยวพูดดิ
ไม่ถึง ดูซิพี่บีน่ากับป้าแอนจะทำได้ไหมลูก
車がにだいあり、もう一人のドライバーが正解です。
อ่าโอเค
ให้นะเดี๋ยวถามเขาเขาไปฉี่อยู่เดี๋ยวเราถามคำถามนี้ต่อไป
โอเคโอเค โอเค โอเค โอเคโอเค
เอ้ยเราก็เราไปไหนก็รอดแล้วเว้ย
เก่งแล้ว
น้องไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
เฮ้ยมั่นใจสิ
もう一人のドライバーが正解です。
Yes
อ่า
อ่ามีรถสองคัน คนขับรถสองคัน แล้วก็ให้รอสิบนาที
เขาว่าอีนี่กลัวโดนขับรถในหิมะ ระหว่างรอรถนะคะ มีเทรนเนอร์พี่โนล่านะคะ นี่ โอ้โห พี่บีน่าทำไม you ดูชิลจังเลย
เพราะหนูต้องทำตอนโดนทำโทษที่เทควันโด
อ่า
ช่วยช่วยดูผมลูกนิดนึง ไฟฟ้าสถิต
ได้ ไปไป
อ๋อไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง บีน่างออีก ลงอีก เออ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ฮะ ไอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ my god จริงเหรอ
ไม่เมื่อยเลยเหรอ
ไม่เมื่อยเลย โนล่าบอก
ไม่ไหว
โอ้โห สบายอ่ะ
เพื่อนก็เพื่อนมาหลังอ่ะ
เออจริงขอยอมแพ้ก่อนเลยได้ปะ
เมื่อย เพื่อนแต่วันวันสุดท้ายอ่ะ
เจี๊ยบดู
เรามาที่นี่สิบโมงถูกป่ะนั่นแปลว่ายังไม่มีอะไรเปิด
แต่ต้องรีบมาหน่อยนะ นี่ก็จะหาที่ช้อปปิ้ง เจี๊ยบเจี๊ยบว่าชุดเวย์ประมาณกี่โล
รองเท้าห้าโลกางเกงเจ็ดโล เสื้อสามตัวก็ประมาณสิบโลรวมกันทั้งหมดประมาณยี่สิบโล
เออ ว่าก็จะหนักไหมวะ
เคยมีวันไหนแต่งน้ำหนักเบาๆบ้างป่ะ
ไม่มีวันนั้นต้องแบบ วันนั้นต้องเป็นวันที่แบบ
ว่ายน้ำ
อยู่โรงพยาบาลยังต้องใส่ hoodie อะ ชุดโรงพยาบาลก็ไม่อยากใส่ เอามาเหอะ
เวลาไปโรงพยาบาลเคยใส่ชุดแอดมิดป่ะ
ตอนเป็นโควิดตอนนั้นไง ให้เอา hoodie ไปให้ โอ้โห พนักงานเข็น โอ้โห แรงดีจังเลยค่ะคนนี้ ผู้โดยสารก็นั่งนิ่งเลยนะคะ ผู้โดยสารคะ ให้คะแนนคนขับด้วยค่ะ
ศูนย์
อ่ะเข้าห้องกันแล้วนะคะ
มัน
อ่ะพาชมหน่อยค่ะ
จั่วค่ะจั่ว
น้องโนล่าพาชมห้องหน่อยค่ะ
ห้องมีอะไรบ้างคะ โอ้โห
Oh my god
มีอะไรบ้างคะ หนูต้องหนูต้องเป็นคนทัวร์นิดนึงค่ะ
มีเตียงเลยเหรอคะ แล้วโนล่านอนกับใครคะ
นอนคนเดียว
แล้วขอบคุณแม่
อ๋
เฮ้ยอันนี้
อืม
อ
อันนี้มีทีวีด้วยป่ะเนี่ย
ใช่ อันนี้ทีวีขึ้นมาเลยค่ะ พี่ลอร่าชอบไหมคะ
ว้า ว
พอกดตึ้งทีวีขึ้นมาอย่างนี้
โรงแรมเราชื่ออะไรคะนะเจี๊ยบ พูดสิ
เกี๊ยวซ่า
ไม่ใช่ อยู่โรงแรมชื่อว่า เค วาย โอ อ่านว่าอะไร
เคียวเหรอ เกี๊ยวเกี๊ยว
เคียว
เขียว
ซ่า
เคียว สมาชิกใหม่แล้วอาริกาโตโกเซมามีสมาชิกมาเพิ่มแต่ว่าจริงๆสมาชิกนี้เขาอยู่นิเซโกะมาก่อนแล้ว อยู่มากี่วันแล้วคะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ อ่าหมุนให้พี่บุ๊กแก้เลยนายลีนมานั่งค่ะ เราอะป้ากินข้าวไข่กุ้งนายลีนไปแล้ว
ไม่เป็นไร
หนูโกรธป้าไหม
ไม่
หนูโกรธป้าไหม
ไม่
ฮะอ่ะไปนั่ง
เอาละ
อ่ะพี่บุ๊กแก้ พี่บุ๊กแก้น้องทำให้แล้ว
ทำอะไรอ่ะ
น้องก็จะเป็นคนมิก
หนูต้องกินเยอะๆนะลูก คราวนี้หนูกลับไปกรุงเทพหนูต้องสูงให้ได้เท่าพี่บุ๊กนะลูก
เป็นยังไงคะ Day one วันนี้เป็นไงคะ
ข้างล่างนี่กูไปซื้อถุงมือสนุกมากเลยค่ะ ยังไม่เห็น slope เลยค่ะ
ไม่เห็นเลยเห็นในช้อปปิ้งเลยค่ะซูเปอร์
เนี่ยมันมีถุงมือของน้องต้องเอาแบบเด็กๆอะไรเงี้ยมันต้องใส่ถุงมือแล้ว
เห็นชัดก็หมวกพี่เวนี่แหละค่ะ
เอาตรงไหนอ่ะ
จับอะไรง่าย ล่างมงร้านอะไรของมึงเนี่ย
ไม่มีไม่มีถามแล้วเขาไม่มี
โนข้างล่างสิน้องก็ไม่ต้องใส่ขนาดนั้น
I know เขาไปข้างล่างแล้ว
ก็กูไปมา
แล้วก็กูไปมาอยู่เนี่ย
มันมีของเด็กอยู่
ก็กูก็ไปซื้อของเด็กไม่มีของโนล่า
คนแก่เถียงกันอะ
ถ้าลงไปนะแล้วมีอ่ะบอกป้านานาสิ
อีเจี๊ยบมึงบอกไปดิว่าเมื่อกี้พูดแล้วเขาบอกไม่มีของเด็กไอไอ neck neck warm เนี่ย
ยี่ห้อเบอร์ตันป่ะ
เบอร์ตันสิเพื่อน
ไม่มีเขาบอก neck warmer no
ไม่มี ไม่ได้เอาของเด็กมา
อ๋อ neck warmer ไม่มีแต่ถุงมือกับรองกับกับถุงเท้า
น่ะ เนี่ยเนี่ยใครผิดเนี่ย เนี่ย
พึ่งคนละเรื่อง
จบ Day one วันนี้เป็นยังไงคะ
อะไรดีโนล่า
สนุกไหม
เมื่อกี้ไปซูเปอร์เนี่ยได้ถ่าย
The
อะไรมาให้บ้าง
I am the I am the Grab driver.
เดี๋ยวอันนี้
เป็น Grab และตอนนี้นะคะ เราก็ได้ซื้อของเข้าบ้าน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณเวคิดว่าเราอยู่กันหนึ่งเดือนหรือว่าแปดวันเรื่องของเราวันนี้นะคะ
แต่ฉันไม่กินกุ้งเนี่ย เพื่อนเอากุ้งไหม
มีเรื่องเยอะอีกไม่ต้องกิน
กุ้งส้มกุ้งส้ม
กุ้งต้มไม่กินเอาเต้าหู้มาเองป่ะ
อ่ะ เอาตู้มาเองด้วยอายมากเลย
ไม่กุ้งส้มไม่เอาอ่ะกิน
ต้องเอาหม้อสุกี้แอบเต้าหู้
Uh, potato.
มึงอย่าหยิบเอาเต้าหู้ออกมานะเจี๊ยบอายเขาคุณแอนคะคุณแอนได้อะไรไปคะ
หมดแล้วค่ะ
โอ้เลิศว่ะอร่อยไหมคะว่า
เมื่อกี้ยูกินหัวปะ
ได้หมด
I ate the หัว
เดินขึ้นเขากลับบ้าน เหนื่อยเหรอคะพี่บีในลานเหนื่อยไหมลูก
จุก เดี๋ยวขึ้นไปออนเซ็น
อ่ะเรา Happy Birthday กัน Happy Birthday ยังไงยังไง
โอ้โหมีดาวด้วยโนล่าแต่เช้าเลยเราอะ
Happy Birthday ให้แบบนี้ Happy Birthday ยัง
โอ้โหใช้ขี้มูกก่อน Twin they are twin Brooklyn ไปแล้วค่ะไปกับลุงแล้วค่ะ Brooklyn Happy birthday Happy birthday โอ้โห เปิดตัว daddy วันนี้อลังการมาก ใครจะรู้ว่านี่เป็น daddy บ้าง
ไม่มี
เจี๊ยบดูออกไหม รู้ไหมว่านี่เว
หมดคำพูด
หมดคำพูดเนาะ ชุดเมื่อวานว่าว่าสุด
ว่าว้าวแล้ว
ว่าว้าวแล้ว ชุดวันนี้ค่ะ
มาพร้อมหิมะ
โนล่ารู้ไหมว่านี่คือลุงเว โนล่ารู้ไหมว่านี่ลุงเว
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย วันนี้นะคะเป็นวันแรกนะคะ ที่เราจะไป my first time for ski อ่าแล้วหลังจากนี้นะคะ เราจะฝากเด็กน้อยนะคะ ไว้อยู่กับลุงเว เราไปสกีแต่ว่าเด็กน้อยไปเล่นโดนัท มาค่ะ มื้อเย็นวันนี้วันเกิดบีน่าบรุกลิน เริ่มจาก การเปิดไมโครเวฟ
On off on off on off กดค้างดิ
ให้เป็น นี่ไงมันร้องแล้วมึง
Display
ไอที่เปิดไมโครเวฟไม่ทำอะไรนะ แค่อะไร
อุ่นข้าว
อ่าอุ่นข้าว
อุ่นข้าว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนแล้วรู้ได้ยังไง
ก็นี่ไงก็ฉลาดไง
แต่มันกดผิดนะ
อ่าร้อยห้าสิบเนี่ยมึงได้แล้วเชื่อกู มึงเอามาเร็วๆเอาข้าวมา
ก็มันอยู่ข้างในแล้วไง
เอาเหรอ เท่าไหร่ไว้เจี๊ยบกูมองไม่เห็น
ห้าสิบเก้าวิโอ้ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ด
<laughs> ไม่ใช่ โอเคนะ
ห้าสิบเอ็ด minute ไม่ใช่
เอาไอ้เหี้ยไม่ใช่เอาทำไม
เพื่อนอุ่นข้าวแค่สามนาทีพอนะสองนาที
ไม่ไม่ทำไมมันเป็นห้าสิบ minute วะ
ไอ้ไข่เจียวไหม้แล้วเพื่อน
นี่ไงกูว่าละ
เฮ้ยดำปีเลย พื่อน เหม็นไหม
มึงกูว่าแล้วไงกูว่าแล้ว
นี่ไงมึงเห็นนะเนี่ยเนี่ยเขาตั้งในกลางนี้
ปิดเตาปิดเตาก่อน
หอยเอ้ย
เอาใหม่ปอกใหม่เจี๊ยบปอกใหม่
เอาปอกไข่เดินทำปอกไข่สิเจนี่เทียนปอกไข่
เราเริ่มต้นใหม่ เจนนี่เทียนปอกไข่ไม่เป็น
ตาตาตาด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 า
เออเออ
เพื่อนโซเดียมต้องมีเนี่ยเข้าไปบ้างให้ผ่าน
นิดเดียวพอนิดเดียวพอพอพอ
เออ
ข้างล่างข้างล่างมึงดูข้างล่างสุกยัง
นี่ไง finish
เอาเร็วเจี๊ยบเร็ว เออมันได้แค่นั้นให้มันหมดเปลือง โอเค ดูดีไหม
ต้องซักผ้าแล้วเนี่ย
แล้วก็ข้าวโนล่าเป็นไงไหนดูดิ
ไหม้ไปแล้วจากพลาสติกละลาย
มึงไม่รู้สึกอะไรเลยดูดิ
เปิดผิดไง
เออร้อนร้อนแล้ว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 โอ้เราเก่งเว้ยไมโครเวฟเราใช้งานได้
รอแล้วโอเค รอดละหนึ่ง
โอ้โหไข่เจียวฟูมาก ไม่ไหม้แล้วค่ะวันนี้ นี่ นี่ค่ะลูกค้ารออยู่ลูกค้ารอไข่เจียวเหรอคะ
เฮ้ยทำไมมันเหม็นไหมอีกแล้ววะปิดไฟหน่อยไหม
ไม่เหม็นโอ้ยอีนี่ทำกูตกใจอีกแล้ว
จริงเหม็นไหม ได้ไงลูกค้าบอกเหม็นไหม
ไม่เหม็นเลยลูกมาหอมไข่เจียวนานาทอดอย่างเก่ง โอ้โหดูหอมกลุ่นกลุ่นมากเลยเจี๊ยบ ไม่เหม็นในลีน
เก่งมาก
โอเค
สำเร็จค่ะ
ไก่ทอดสูตรคุณนานานะคะ ล้างมือเมื่อไหร่เมื่อวานหรือวันนี้
เมื่อกี้เลย
อ๋อนึกว่าล้างมือไปเมื่อวาน เนี่ยเห็นไหมไปติดทิชชู่เพื่ออะไร
ไม่ก็อย่าคีบซีทำให้นี่ไงอย่าบน
เอาน้ำมันหอยมาหน่อย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
มันจะกรอบไหม
มึงอยู่เฉยๆป่ะมึงซื้อแป้งมาให้กูเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้สั่ง
เมนูวันนี้นะคะวันเกิดบีน่าบุ๊กลินนะคะเรากลับมาหลังจากสกีเสร็จเมื่อกี้คงเห็นความวุ่นวายน่ากลัวไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหน่วย decoration นะคะ
ค่ะ นี่ค่ะนี่ข้าวปั้นนะคะข้าว
อันนี้หน่วยอะไรนี่หน่วยอะไร
ข้าวปั้นสาหร่ายอันนี้ไม่รู้หน่วยอะไร
ปั้นของลูก
หน่วยเอ็นพ่อ
หน่วยเอ็น <laughs> หน่วยเอ็นลุงเวและนี่ก็คืออาหารเด็กไก่ทอดแซลมอนคือเหมือนกับว่าวันนี้ได้ทำอะไรใหม่ๆหนึ่งอย่างอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไปเรียนสกี
คือ ตบมือให้หน่อยค่ะ
ใช่แล้วก็วันนี้เบรกได้แล้วเว้ย
เดี๋ยวก่อนนะเข่ายังดีอยู่ไหมขอดูงอเข่าให้ดูนิดนึงทำท่าพิซซ่าไงคะพิซซ่าไงคะเออพิซซ่าเข้ากับเพื่อนเออไม่ใช่ไม่ใช่เออนี่เออเขาก็ได้อยู่ภาคภูมิใจฉันนี่ขอเสียงปรบมือรัวๆให้คุณนานานะคะ
เบนกันนี่ ใช่ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะนี่ตอนนี้นะคะบ้านเรานะคะมาพักกันอยู่ที่นิเซโกะ เค วาย โอ หรือว่าอ่านว่าเคียวปะ
เที่ยวเนาะ
ถ้ามากันแบบเป็น family ใหญ่ๆเป็นเพนท์เฮาส์ทั้งฟลอร์เนี้ยก็จะมีอยู่หกห้องนอนด้วยกันก็คือใครที่มาเป็นครอบครัวใหญ่และอยากทำอาหารกินกันใดๆมานิเซโกะก็แบบนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะบางมื้ออยากจะออกไปทานข้างนอกก็ได้แต่แนะนำนะคะเอออยากกระเด็นสิลูกแนะนำนะคะควรจะ book ทุกอย่างก่อนไม่ฉะนั้นจะกลายเป็นต้องนั่งทำไก่ทอดอย่างเงี้ยค่ะ เรามีพ่อครัวใหม่คนนึงทำอาหารที่ลูกชอบวันเกิดเหรอคะ What is that?
Broccoli and cheese.
Broccoli and cheese ถามว่าลูกกินไหม
กิน
กิน
ต้องกินผัก
Broccoli and cheese กับไก่ทอดมามีเหมือนไม่ไหม้เหมือนกันเนาะ
ดำเนาะ
ไก่แม่บรอกโคลีพ่อดูสิลูก
ดูได้นะว่าบ้านเนี้ยใครทำอาหารมีประโยชน์ให้กับลูกแม่ทำอะไร ถามว่าลูกกินไหม
รอดูว่าลูกจะกินอันไหน เออ เจี๊ยบมึงว่าลูกกูกินไก่ทอด หรือว่าลูกกูจะกินบรอกโคลีกับชีส
ไก่ทอดดิ
เออ
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Brooklyn and Lina. Happy birthday to you.